ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า Big วัน เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเครื่องรางนะครับประเภทมีดหมอนะ อ่าก็คือหลวงพ่อเดิมนะครับนะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพนะ อ่าพูดถึงชื่อเสียงของท่านนั้นต้องเรียกว่า ต้องบอกว่าขจรกระจายนะครับไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะครับทั้งในและต่างประเทศเลยทีเดียวนะ อ่าก็คนส่วนใหญ่ถ้านึกถึงมีดหมอเราก็จะเขาจะนึกถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมก่อนใครนะ อ่าก็เนื่องจากว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับเป็นที่ยอมรับของศิษยานุศิษย์เป็นที่ยอมรับของ อ่าผู้ที่อยู่บนเส้นทางเครื่องรางนะครับนะก็พอจะทราบกันดีนะ วันนี้ก็ได้นำเอาเขาเรียกว่า ความหลากหลายนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับนะมาให้ท่านได้รับชมนะ อ่าก็ที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับเป็นมีดปากกานะนี่ก็เอามาวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับปากกาด้ามไม้ฝักไม้จิ๋วนะ มีความยาวก็เฉพาะใบเฉพาะใบนะครับอยู่ที่ สองจุดห้า รวมด้ามฝักก็ ประมาณ ห้า นิ้วนะครับนะ ส่วนเล่มใหญ่นะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ ลายแปลกทรงแปลกนะครับนะเป็นมีดที่หาชมได้ยากนะ ที่เขา คนในยุคโบราณโบราณจะเรียกกันว่ามีดขิดนะ เป็นมีดที่หาได้ยากนะครับนะที่สำคัญฝักด้ามนะครับเต็มไปด้วยรอยจานนะทั้งด้ามปลายด้ามด้วยนะ ส่วนนะครับนะถัดลงมาสักนิดหนึ่งจะเป็นมีดปากกานะครับนะด้ามงาฝักงาด้ามจำปีนะ เป็นมีดสามกษัตริย์นะครับนะปากกานะ ด้ามงาฝักงาสามกษัตริย์นะครับนะแล้วก็ ลงมานะครับนะท้ายสุดเลยจะเป็นสลิกานะครับจิ๋วนะ เป็นเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับใครๆอยากจะมีไว้ในครอบครองนะถือว่าเป็นสลิกาที่ เป็นมีดที่หาได้ยากอีกเล่มหนึ่งนะครับนะ ไว้ติดตัวพกพาไปไหนมาไหนสะดวกนะครับนะที่สำคัญนั้นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ทุกเล่มนะครับพุทธคุณแรงนะ ก็หากท่านไหนที่บนเส้นทางเครื่องรางก็พอจะทราบกันดีนะ ส่วนด้านล่างสุดเลยนะครับจะเป็นเสื้อยันนะของหลวงพ่อเดิมนะ เป็นเสื้อยันที่ท่านได้สร้างนะครับนะเอาไว้ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามนะ ในยุค ข้าวยากหมากแพงนะเป็นยุคสงครามโลกนะครับนะครั้งที่สองนะ หลวงพ่อท่านได้สร้างขึ้นมาไว้นะครับก็เลยนำมาให้ท่านรับชมนะครับพูดถึงเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนะครับผมเองก็ ถือว่าเป็นผู้หนึ่งที่ได้เก็บและก็ได้รวบรวมและก็ได้สะสมเอาไว้ พอสมควรนะครับนะพอสมควรนะโดยเพราะก็คือมีดหมอจะ สะสมเอาไว้ มากที่สุดว่ากันง่ายนะครับส่วน เครื่องรางต่างๆอะไรอะไรที่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะ ผมก็ได้เก็บแล้วก็ได้รวมเอาไว้ทุกอย่างนะครับแต่ที่มีมากที่สุดก็จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะต้องเรียกว่าผมเองเป็นสายตรงของหลวงพ่อเดิมนะ นอกจากเสื้อยันนะครับมีผ้ายันนะผ้ารอยเท้านะครับนะ งาแกะนะ แล้วก็จะเป็นพระรูปหล่อนะครับโดยเฉพาะรูปหล่อของวัดกุพนมลอกผมก็มีไว้นะครับหากท่านไหนมีความ รักความชอบมีความสนใจนะครับในบารมีของท่านก็ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ในทุกคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ได้ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเก๊แท้ นะก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบฟังดูผิวเผินเหมือนดูว่าจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับที่ยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนนะ และคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานั่นแหละนะครับนะ ก็ส่วนใหญ่คนที่ถามเข้ามาก็คือปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวนะ ก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นประมาณนี้หากไปตอบคำอื่นจะเป็นปัญหานะ อ่าก็จะไปมีเรื่องกันนะครับนะเป็นนั้นว่า ถ้าเซียนนะครับนะ อย่างมืออาชีพนี่เขาจะไม่ไป เสียมารยาทในการเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับเสียมารยาทในการเข้าไป เขาเรียกว่า ละเมิดนะครับนะอะไรที่มันไม่ใช่ของเขาเขาจะไม่ไปเสียมารยาทในการที่จะไปพูดไปตอบว่ากันง่ายนะครับก็รู้เขารู้นะครับตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะเอาล่ะครับวันนี้นะ สำหรับวันนี้นะครับจะนำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับนะ คลิปนี้จะใช้เวลาประมาณสักสิบกว่านาทีนิดหน่อยนะ เป็นมีดด้ามงานะครับนะฝักไม้เล่มนี้นะ เป็นมีด ยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะครับนะเป็นมีดสองกษัตริย์นะแหมเจ็ดเก้านะ อ่านะครับนะเป็นมีดยุคกลางของท่านนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตซูมนะครับนะ ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของภายในก็มาไล่ดูในส่วนของภายนอกนะครับนะ การที่ผมนำเอา เครื่องรางนะครับต่างๆโดยเฉพาะมีดหมอเนี่ยนะครับนะ มาให้ท่านรับชมก็ต้องการที่จะ นำเอาเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะ ก็นำเอามาทำการเผยแพร่นะครับนะเอามาให้ท่านได้รับชมให้ได้ศึกษานะเผื่อท่านต้องการจะไปเช่าหาบูชาที่ไหน นะครับนะ อ่าก็จะได้เห็นเขาเรียกว่าได้มีรูปแบบว่ากันง่ายนะครับนะ อ่ามีดนะครับผมจะทุกเล่มนะครับจะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับแต่จะบอกยุคเอาไว้แล้วก็บอก ศิลปะของช่างเอาไว้นะ อ่าก็ ต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนบอกว่าใช่แค่ไหนบางท่านก็บอกไม่ดีบางท่านก็บอกไม่ใช่นะ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับในเรื่องของการมองนะ อ่าคนเรามีมุมมองไม่เท่ากันมีมุมมองอ่าเห็นไม่เหมือนกันว่ากันง่ายนะครับนะ อ่าก็จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะ ส่วนอีกคนที่เขามีสายตาที่แหลมคมนะไม่ว่าจะมองมุมไหน ตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวนะ อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของการมองนะครับเพราะนั้นคนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ อ่าเพราะนั้นนะครับก็ลองเข้ามาวิเคราะห์เจาะลึกดูนะครับมีดแต่เล่มนั้นก็เป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกได้ผ่านการคัดกรองนะครับจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะ แต่ส่วนท่านจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็ ก็สุดแท้แต่นะครับก็อย่างที่ได้เรียนเอาไว้นะเพราะว่าการมองของแต่ละท่านนั้น ย่อมเห็นไม่เท่ากันย่อมเห็นไม่เหมือนกันนะ คนที่ตาแหลมคมเขามองแป๊บเดียวก็เห็นแล้วนะครับนะ มีดเล่มนี้นะครับเต็มไปด้วยรอยจานนะนี่ที่ผมซูมให้ท่านได้ดูนะครับนะก็เห็นไม่ชัดสักเท่าไหร่แต่ก็ได้รู้ว่า เป็นยันนะโมพุทธายะนะครับเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์นะ ก็พูดถึงยันพระเจ้าห้าพระองค์ก็ พุทธคุณแรงนะครับนะถือว่า ใช้ได้ตั้งแต่เมตตามหานิยมไปยันนู้นมหาอุดนั่นแหละนะ อ่าก็ถ้าอยากทราบรายละเอียดต่างๆก็ผมเองจริงๆก็อยากให้โทรเข้ามานะครับยกหูเข้ามาคุยกันนะที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ อ่าเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับนะ อ่ามีรอยจานไว้ทั้งสองด้านนะครับนะไว้ชัดเจนมากนี่นะ อ่าแต่ถ้ามองของจริงนะครับนะมาดูของจริงเนี่ยจะเห็นชัดนะครับแต่ตรงนี้แสงมันจะเยอะไปหน่อยนะ อ่าก็จะเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่แต่ก็ยืนยันนะครับว่า มีรอยจานนะครับนะ ทั้งปลายด้ามและก็ทั้งปลายฝักนะครับแล้วก็โคนของฝักนี่นะ มีนะครับนะครบถ้วนเลยนะครับนะ เอาล่ะนะครับพอดูในส่วนของภายนอกนะครับเวลาก็เร็วเหลือเกินนะ ว่าจะใช้เวลาสักสิบกว่านาทีนิดหน่อยนะครับนี่สงสัยจะเลยนะ อันนี้นะครับนะรอยจานเต็มไปหมดเลยนะครับนะ อ่าก็เป็นอันว่ายืนยันนะครับนะรอยจานนี่นะครบถ้วนนะครับนะมีทั้งรอบรอบด้ามและฝักนะครับที่เสมาที่สำคัญนะครับตรงใบนะจะตอกด้วยลายเสมาใบโพครึ่งใบนะ อ่าเป็นเสมาครึ่งใบนะครับนะนี่นะ อ่าที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของคราบไคลความเก่านะ อ่าเข้ามาพิจารณานะครับเข้ามาพิจารณานะครับนะดูดีๆนะก่อนเช่าหาบูชานะครับนะก็ มีดทุกเล่มนะครับเป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะนะครับนะ ส่วนท่านจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรอยู่ที่แต่ละท่านนะครับนะคงจะไปบังคับกันไม่ได้นะครับเป็นอันว่า เข้ามาชมนะครับหากเห็นว่าใช่ค่อยว่ากันค่อยคุยกันนะครับหากมองแล้วมันไม่ใช่ก็อย่าไปเสียเวลานะครับนะ ผ่านไปได้เลยนะผ่านไปได้เลยนะครับนะ เราคุยกันตรงๆนะครับนะ แบบนี้แหละนะครับนะไม่มีอะไรที่จะต้องมาปิดบังกันนะ ว่ากันเว้ากันซื่อๆเลยนะครับนะตรงๆเลยแบบนี้แหละนะ ก็อยู่ที่ มุมมองของแต่ละท่านนะครับนะ ต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนนะครับบางท่านก็บอกไม่ดีบางท่านก็บอกไม่ใช่นะครับก็ไม่ได้ผิดตรงไหนไม่ได้แปลกอะไรนะครับก็ คนเราอย่าไปคาดหวังว่าจะให้ทุกคนนะครับมองเข้าไปในจุดเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเห็นเหมือนกันนะ บางคนเห็นกงจักรเป็นดอกบัวบางคนเห็นดอกบัวเป็นกงจักรก็มีเยอะแยะไปนะครับนะก็ไม่เป็นไรนะ เพราะนั้นก็ชีวิตของเราคนเราเนี่ยจึงประสบความสำเร็จไม่เท่ากันนะ เกิดจากมุมมองทั้งนั้นนะครับนะ บางคนก็มอง อ ให้ตายก็ไม่เห็นนะครับนะก็ไม่เห็นบางคนก็มองแป๊บเดียวนะครับก็ค่อยเห็นแล้วล่ะนะครับนะ สิ่งเหล่านั้นมีดีตรงไหนอย่างไรนะอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะครับนะ อ่าก็อยู่ที่บารมีของแต่ละท่านว่ากันง่ายครับสิ่งเหล่านี้ก็ ว่ากันยากนะครับว่ากันไปก็ไม่ได้นะ นี่นะครับนะเอาละนะครับก็พอเราดูในส่วนของใบนะครับนะผมพยายามจะ ซูมให้ท่านเห็นนะครับในเรื่องของคราบไคลนะ ทุกคลิปเลยนะครับในการทำคลิปนี่ผมจะเน้นซูมนะต้องการให้ท่านอ่านผิวของเหล็กต้องการให้ท่านเจาะลึกนะครับของ ความเก่าและความเป็นธรรมชาตินะครับนะความเป็นไปได้ว่ากันง่ายนะครับนะ ส่วนท่านไหนอยากจะเห็นภาพเต็มๆนะครับเต็มใดเต็มด้ามเต็มฝักนะ ทั้งเล่มเลยนะครับท่านแอดไลน์ผมเข้ามาได้เลยนะ อ่าอยากจะชม อี พี ที่เท่าไหร่นะครับนะผมมีภาพมีดทุกเล่มเป็นภาพถ่ายเป็นภาพนิ่งนะครับนะ ให้ท่านได้รับชมนะ อ่าก็คือ ขอเพียงท่านนั้นแอดไลน์ผมเข้ามานะครับนะก็ด้วยความยินดีนะครับจะส่งภาพ ที่ท่านต้องการอยากจะชมไปให้ท่านชมนะ อ่านะครับแต่แต่จริงๆเรื่องรายละเอียดเนี่ยผมว่าดูใน ช่อง YouTube นะครับนะ ถ้าเราเห็นลายเห็นผิวเห็นเนื้อนะ อ่าก็เพราะว่าทุกเล่มผมจะซูมให้ท่านได้ดูนะ อ่าให้ท่านได้เห็นนะครับนะไม่มีอะไรที่จะมาปิดบังกันนะอ่าต้องการ อ่าให้ท่านดูแบบหลงจ้องว่ากันง่ายนะครับนะ อ่าเมื่อชมแล้วอ่าถ้าเกิดว่ามองไม่ใช่นะครับนะผมว่าผ่านไปได้เลยนะ อ่าอย่างนี้เป็นต้นเอากันแบบนี้แหละนะครับนะทีนี้ก่อนจบนะครับมาดูในส่วนของกันนะ กันถือว่าเป็นจุดสำคัญมากๆนะครับและเนื่องจากว่าเป็นจุดที่ครูบาอาจารย์ท่านได้รวบรวมมวลสารนะครับหลวงพ่อท่านได้รวมมวลสารเอาไว้เช่นเกศาของหลวงพ่อหรือจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดนะ อ่านะครับนะ อ่าแล้วก็จะเป็นผงอาติเจนะครับนะต่างๆนะจะจะถูกบรรจุเอาไว้ที่กันหรือเรียกว่าแกนกลางของมีดนะครับเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะถูกปิดด้วยข้างนะ หรือมีดยุคกลางจะครอบด้วยโลหะนะครับนะเอาไว้นะครอบด้วยเงินนะ อ่าเนื่องจากว่าป้องกันมวลสารสำคัญสำคัญที่หลุดล่อนออกมาว่ากันง่ายนะครับนะอ่าก็เรียนทุกท่านเอาไว้อย่างนี้นะครับสันมีดจะหนามากเลยนะครับนะนี่นะที่สำคัญนั้นมีความปราณีตความเก่านะครับนะคราบใครก็ มาแบบไหนอยู่ในสภาพแบบนั้นนะครับเดิมๆนะครับเดิมๆมีทุกเล่มนะครับนะตอกย้ำเลยนะครับที่ผมได้มานะครับนะ ชาวบ้านล้วนๆเลยนะครับนะ เราไปขุดไปคุยนะครับนะจากบ้านๆมานะ อ่านะครับนะของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ อ่าอยู่ที่ไหนไปหมดนะครับขอให้รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะ เอาล่ะนะครับก่อนจบเราก็มาดูในส่วนของด้ามนะด้ามเป็นสภาพงาที่ ผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับนะอ่าก็มีรอยลั่นรอยร้าวนะครับนะ อ่าพอสมควรแหละนะครับนะคำว่างานี่ก็มักจะแตกลายงานะครับยิ่งเก่ายิ่งผ่านการเวลามานานนะ อ่าก็ยิ่งจะเขาเรียกว่าอยู่ในสภาพที่เราเห็นแหละนะครับแต่ก็ยังมีความสมบูรณ์มีความแข็งแรงนะครับนะไม่โยกคอนอะไรทั้งสิ้นเลยนะ สภาพนะครับตามที่เห็นอยู่นะครับถือว่าถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับนะจะเป็นงาก็ดีจะเป็นใบก็ดีจะเป็นฝักก็ดีนะครับนะ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะถือว่ามีความสมบูรณ์ครบถ้วนนะ อ่าก็หากท่านไหนก็เข้ามาเยี่ยมชมนะครับอย่าลืมนะครับนะ ติดตรงไหนก็สามารถโทรเข้ามาคุยกันได้นะครับเอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขนาดนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมด สิบห้ากับสี่สิบเจ็ด วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งแหละนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือจะเป็นท่านเก่านะครับนะเมื่อท่านชมแล้วอย่าลืมนะครับติดตรงไหน หรือว่าเห็นว่าดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับนะเป็นประโยชน์ต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ